เนี่ยเราอยู่ นี่ครับ แผนที่นะครับ เราเดินรุ่นนี้นะ Tiki Walking Track นะครับ เราเดินมาตั้งแต่ตรงเนี้ย เราน่าจะเข้ามาประมาณนี้เลยนะ แล้วก็เดิน มาเรื่อยๆ ตอนนี้เราอยู่จุดนี้แล้วนะครับ เราจะเดินแค่ตรงนี้พอ สำหรับวันนี้นะ นี่มาถึงนี่จุดบนสุดนะครับ ชื่อ เส้นทางนะครับ Tiki Walking Track นะครับ ประมาณนี้ครับผมใช้เวลาเดิน เวลาเดินเขาไม่ได้เขียนไว้นะว่ากี่นาทีแล้วว่าระยะทางเท่าไหร่นะครับ ไปเดี๋ยวเราค่อยๆเดินกันต่อครับผมไปกันต่อครับผม